ครับ สวัสดีครับ ครับ ก็ มาแอบแล้วนะครับ วันนี้กับช่องทำไปเรื่อยเหนื่อยก็พักนะครับ ก็วันนี้ขอ พาทุกท่านเข้า สู่บรรยากาศหมายตกปลา อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ กำลังมาถึงนะครับ วันนี้ออกสายนะครับ ออกบ้านมา10 โมงแล้วนะครับ ก็ หมายเดิมนะครับ วันนี้นะครับ หาดเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้หลังจาก เสร็จสิ้นจากภารกิจอย่างหลายๆอย่างในตอนเจ้านะครับ ก็ตอนกลางวันมันก็ว่างนะครับ ก็อย่าลองใจเวลาพอประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวมาเราดูกันนะครับ เข้าหมายตกปลาในวันนี้ว่า เขาจะได้ตั๋วก่อนนะครับ วันนี้มาตามล่าหาปลานิลนะครับ ก็หมายเดิมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าใครที่ชอบเข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกนะครับ ก็เลยอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามดูกันครับ ตอนนี้ กำลังลงเบสเซตนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เม็ดแรกอยู่นะครับ เดี๋ยวมารอรุ่นว่า วันนี้เขาจะแตกป่าอย่างก้อนะครับ เดี๋ยวมารอรุ่นด้วยกันนะครับ มาแล้วนะครับ มาแล้วครับปลานิลครับปลานิล ตัวแรกแตกแล้วครับ แตกแล้วแตกแล้ว อุ้ย นินจาไส้สวยๆครับ ปลานิล ปลานิลครับ มาแล้วครับ มาแล้ว ที่สองมาแล้วครับ ครับ สำหรับนี่นะครับ ก็เอาชุดเล็กมาเหมือนเดิมนะครับ สี่ชุดนะครับ แต่เอาชุดใหญ่มาคันหนึ่งนะครับ ก็เอาลองเกี่ยวไส้เดือนและตีผ่อนะครับ ว่ามันจะมีลุ้นป๋าหยังก่อนะครับ ก็เห็นป๋าใหญ่ๆ มันขึ้นอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นด้วยกันนะครับ ตอนนี้ได้สองแต้มขึ้นมาติดๆ กันแล้วนะครับ ว่า เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าวันนี้มันจะบันเทิงก่อนะครับ ครับ ตอนนี้เจ้าถิ่นมาแล้วครับ นี่ให้ทุกคนได้ดูนะครับ นี่ครับ มาเป็นหมู่คณะเลยนะครับ ตอนนี้ครับ ต่อกันนะครับ กว่าจะเคลียร์กับเจ้าถิ่นเสร็จนะครับ อยากอะละเหมือนกันนะครับ พอดีแกลงสี่ห้าตัวนะครับ แกก็อย่าลัดเบ็ดนี่แล้วนะครับ ก็เลยต้องไปลงเกิดไว้นะครับ มันขึ้นอ้อมไปนะครับ กว่าจะนี่นะครับ มาลุ้นกันต่อไปครับ ดึงไปสองกำครับ แต่บ่ติดครับ บ่ได้ตั๋วครับ มาอีกแต้มหนึ่งแล้วครับ ปลานิลครับผม ปลานิลไซส์สวยๆ ครับ อีกหนึ่งแต้มแล้วครับ บ่ติดสักกำครับ <laughs> กิ๋นจันงาม เปิดกล้องบ่ตันครับ มาแล้วครับ ไซส์สวยๆ ครับผม ตอนนี้ก็เตี้ยงบ่ายๆ มาแล้วนะครับ เตี้ยงกว่ามาแล้วนะครับ ปลาก็กินเรื่อยๆ นะครับ กินห่างตั๋วนะครับ วันนี้นะ แต่ก็ไซส์สวยอยู่นะครับ ปลาจะกินห่างๆ หน้อยนะครับ ตะกี้ก็ดึงไปสองสามครั้งนะครับ บ่ติดนะครับ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันแหมสักกำนะครับ เดี๋ยวยามดนี่ก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ ก็มีเวลาตกอยู่ประมาณนี้นะครับ 3-4 ชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันแหมต่อแหมสักกำนะครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่ มาแล้ว มาแล้ว ปลานิล ปลานิล มัน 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 ทุกคน ตอนนี้บ่ายโมงกว่าแล้วนะครับ ตอนนี้มีปัญหาแล้วนะครับ คือฝนตั้งเก๊ามานะครับ แล้วก็มีเสียงฟ้าด้วยนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆ ได้ดูนะครับ ปุ้นนะครับ มืดมาแล้วนะครับ นี่ครับ มีเสียงฟ้าด้วยนะครับ ก็บ่ฮู้ว่าจะรอดก่อนนะครับ เกิดว่าฝนมาแฮงนะครับ เดี๋ยวก็ต้องเก็บนะครับ เพราะว่ามีเสียงฟ้าฮ้องนะครับ มันอันตรายนะครับช่วงนี้นะครับ ก็ขอหื้อมาบ่ถึงนะครับ ตกตี้ดอยมันก็ได้นะครับ ก็จะอยู่แหมสักกำนะครับ เพราะว่าอาหารก็เหลือนิดน้อยเดียวนะครับ ซ้ำอาหารมันหมดแล้วก็จะปิดคลิปกลับบ้านนะครับ ก็วันนี้ก็น่าจะได้หลายตัวอยู่นะครับ น่าจะสี่ห้าตัวบ่พลาดนะครับ ก็น่าจะได้พอทำกับข้าวนะครับ กุ้มคาบกุ้มมื้อนะครับ วันนี้นะครับ ก็ถือว่าบ่เสียเที่ยวนะครับ ออกมาก็สายแล้วนะครับ มาตกตั้งแต่ 10 โมงนะครับ ใช้เวลาบ่กี่ชั่วโมงนะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันสักกำนะครับ มาอีกแล้วครับ นี่ส่งท้ายครับผม ไซส์สวยๆ เลยครับ นี่ เข้าไป เฮ้ย โอ้ย มาปักมือ ครับผม ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับ ตามที่ตั้งใจไว้นะครับ อาจจะมาประมาณครึ่งวันกว่าๆ นะครับ บ่ถึงครึ่งวันนะครับ มาตั้งแต่ 10 โมงแล้วนะครับ ก็ 3-4 ชั่วโมงนะครับ ก็พอดีมันมืดฝนมานะครับ ก็เดี๋ยวก็ต้องเก็บเบ็ดก่อนนะครับ แล้วก็จะปิดคลิปวันนี้ก่อนนะครับ ก็สถานการณ์ฝนฟ้านะครับ หน้านี้มันบ่ค่อยดีนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบจะใดก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ตวยก็ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับ ก็จะขอนำช่องทำไปเรื่อยเหนื่อยก็พัก ลาทุกท่านไปเพียงเต้าอี้ก่อนนะครับ ปะกันใหม่คลิปหน้าครับผม ว่าจะไปทำหยังต่อ เดี๋ยวไปติดตามกันดูกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปดูผลงานนะครับ ส่งงานครับ ส่งงาน นี่ครับ แปดตัว ครับ พอได้ทำกับข้าวนะครับ แปดตัว